SM AUTO CAR สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็ขอนำเสนอนะครับเป็นรถเก๋งซีดานขนาดเล็กนะครับผมกับ Honda City นะครับผม หนึ่งจุดห้า S นะครับปี สองพันสิบแปด ครับผมรถสวยมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดเลยนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่ามาจัดโปรโมชั่นทำราคาพิเศษเลยไฮไลท์นะครับ สองพันสิบแปด ราคาไม่ถึง สามแสน ครับ สองแสน กว่าบาทนะครับผมก็ยังไงก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับให้ผมนำรถสวยๆดีๆมานำเสนอนะครับคันนี้ก็เป็น Honda City นะครับผม หนึ่งจุดห้า S Auto เป็นตัวเริ่มต้นครับผมเป็นโฉม City Minor Change แล้วนะครับผมไฟหน้ามีอ่า Daylight Timing นะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมซ้ายขวาไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกในงานนะครับสีเทาหรือสีเทานกพิราบนะครับหรือสีเทาเมทัลลิกนะครับผมไฟหน้าสวยๆใสๆนะครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ขุ่นไม่แตกในงานนะครับไฟตัดหมอกนะครับผมมีให้ครบเลยนะฮะมีชุดแต่งโรงงานให้รอบคันเลยนะครับสเกิร์ตหน้าหลังซ้ายขวาสปอยเลอร์นะครับผมสีสันเต็มครับมีการเก็บสีเคลียร์สีมาเป็นแค่บางชิ้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีเดิมหมดเลยนะครับตัวรถยังได้บางเดิมทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับ สีเทาครับผมสวยๆเลยนะครับ จดทะเบียนวันที่ห้ากันยานะครับผมนะฮะภาษีไม่ขาดครับผมสองห้าหกแปดนะครับผมอ่ากระจกเป็นของ Honda แท้นะครับไม่แตกไม่เปลี่ยนนะฮะปัจจุบันกระจกไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยร้าวนะครับผมนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับแม็กเดิมนะครับเดิมๆเลยอยากจะให้ดูสีก่อนนะครับสีสันเต็มนะครับผม นะฮะเคาะสีให้ดูก่อนแล้วกันนะครับประตูนี่บางๆเลยนะครับ เก็บสีพวกกันชนหน้าหลังเฉยๆนะฮะตัวถังตัวบอดี้เนี่ยคือยังสีเดิมอยู่นะครับ ไม่เคยเคาะไม่พ่นไม่โรยนะครับผมนะฮะแม็กศูนย์นะครับผมเป็นขอบสิบห้ารัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับปี สองพันยี่สิบสองนะครับผมสัปดาห์ที่ สามสิบสี่นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางผมให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลยให้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวรถนะครับผมซุ้มด้านในนะฮะใสๆเลยนะครับไม่มีผุนะครับผมไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับนี่นะครับมิติเส้นสายต้นถังยังคงสวยงามอยู่นะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะครับผมมีความมีเสน่ห์นะครับผมค่อนข้างสวยแล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์ของ City นะครับผมตรงรุ่นให้เลยนะครับกระจกทุกบานเป็นของ Honda หมดเลยนะครับ Honda ทุกจุดเลยนะครับ ดูดีมากเลยครับคันนี้นะฮะสีเทานะครับผมนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งไซส์เล็กไซส์ซีดานนะครับผมราคาประหยัดนะครับคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นจัดไฮไลท์เลยนะครับ คันนี้บอกเลยไม่ถึง สามแสน นะครับผมเดี๋ยวราคาผมแจ้งไว้กลางคลิปนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผมนะฮะมีครบเลยสองจุดแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับมีให้ครบสปอยเลอร์หลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามครับมีให้ครบเลยนะครับ โลโก้ i v TECH Honda ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะนี่ฮะเสียงอันนี้คือสีเดิมนะครับผมบางบางๆเลยนะครับ บางทุกจุดนะครับ ตัวรถไม่มีชนครับผมไม่เคยติดแก๊สนะฮะ บางๆเลยนะฮะรถดูดีครับผมสวยดูดีมีเสน่ห์นะครับ ใครหาอยู่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้ตัว Minor Change แล้วนะครับ ราคารถมือสองตกลงค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถมือสองบอกเลยว่าได้กำไรสุดคุ้มแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ติดฟิล์มมาใหม่รอบคันนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ โอเคครับถัดมาเรามาดูภายในกันครับผมภายในก็สวยครับผม หุ้มด้วยหนังตัดดำด้ายแดงนะครับผมสปอร์ตนะครับผมนี่นะดำด้ายแดงนะครับ เบาะหนังนะครับเป็น พี วี ซี นะครับผมนะฮะดำด้ายแดงนะครับผมหุ้มมาใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมเอากระจกลงก่อนนะครับ กระจกกดสุดขึ้นสุดลงสุดทุกบานนะใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีตรงไหนเสียนะครับ นี่ให้ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ นะฮะ จอจอ Android นะฮะสิบสองนิ้วนะครับผม อ่าพวงมาลัยสามก้านครับผมมี Airbag นะครับคู่หน้านะซ้ายขวาเลยนะครับ rate ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ไมล์แท้นะครับมี book service เช็คศูนย์ซ่อมศูนย์บริการนะครับผมมีครบเลยกุญแจครบสองดอกนะแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมคอนโซลสวยๆนะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะฮะมีให้สองดอกนะครับนะฮะปรับไฟฟ้าต่างๆการลื่นไถลไฟตัดหมอกก็คือใช้งานได้หมดเดี๋ยวเรามา test กันท้ายๆคลิปนะครับผม ผมพยางต่างๆของ Honda City นะครับผมทุกอย่างคือยังคงเดิมสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แผงประตูครับผมหุ้มด้วยหนัง พี วี ซี ตัดดำด้ายแดงนะฮะสวยๆเลยสปอร์ตนะครับผม เบาะหนังด้านหลังนี่คือแทบไม่มีคนนั่งเลยสวยๆนะฮะตึงๆนะครับ ด้านหลังครับสวยๆครับ นะฮะผมพยางต่างๆอยู่ครบ กระเป๋าเก็บเอกสารอยู่ครบนะครับมีให้ครบคู่หลังนะฮะที่วางแก้วนะครับ นี่ให้ดูโดยรวมห้องโดยสารครับผมนะฮะก็เป็นเกียร์ออโต้ครับผมสี่ speed เป็น ซี วี ที นะครับผมออโต้นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี เทค นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการนัดดูรถคันนี้นะฮะกับ Honda City นะครับผมปี สองพันสิบแปด แท้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด รถสวยครับลำดับที่หนึ่งมือเดียวป้ายแดงเลยไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับเลทไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลแท้กุญแจครบสองดอกนะครับมี book service กำกับนะครับผมยางโยโกฮาม่าสี่เส้นนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้งานอีกยาวๆนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายแล้วนะครับรถทุกคันครับซื้อกับผมไปมี warranty กับทางร้านหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันนะครับก็สำหรับคันนี้ผมขอเปิดค่าตัวอยู่ที่อ่าที่แรกนะฮะผมเกริ่นก่อนที่แรกผมผมเอาเข้ามาใหม่ๆคือผมตั้งไว้อยู่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับแต่ผมดูว่าราคาอาจจะยังไม่เร้าใจนะครับผมก็เลยปรับไปอีกหมื่นนึงก็เหลือ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน นะไฮไลท์สำหรับ คนที่มาเห็นช่องผมหรือเป็น เอฟ ซี ผมนะฮะรับรองว่าได้รถดีราคาถูกคงคุณภาพเกรด A เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ลดสเปคตัวรถลงเลยนะครับตัวรถทุกจุดคือเดิมทุกจุดเลยนะครับก็ดูรถได้ทุกวันนะฮะที่บ้านผมที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับดูรถได้ทุกวันเลยนะครับหรือจะ add ไลน์มาสอบถามขอขอรูปเพิ่มเติมก็ได้ครับศูนย์หกห้าครับแปดสอง แปด สอง ห้า ห้า เก้า ครับผมหมายเลข ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรหมายเลขเดียวกันนะครับหรือจะทักไปอีกหนึ่งช่องทางครับผมที่เพจ SM Auto Car ก็ได้ครับมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยครับผมครับถัดมาเรามาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับผมห้องเก็บสัมภาระเราสามารถเปิดจากห้องโดยสารนะครับหรือเราจะกดตรงรีโมทได้เลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมจะ test รีโมทไปเลยในตัวนะครับผมกดค้างไว้ประมาณสองวิถึงสามวินาทีมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ นี่ครับผมถึงจะเป็นตัว Low นะฮะ หนึ่งจุดห้า S นะครับแต่ก็ถือว่าได้ออปชั่นครบนะครับแผ่นกันเสียงพวกนี้จริงๆไม่มีนะอันนี้คือผมเบิกใส่ใหม่หมดเลยนะฮะทั้งฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงหลังนะครับอันนี้ผมให้ดูด้านหลังก่อนคือผมใส่ใจทุกรายละเอียดไฟตัดหมอกไม่มีผมก็ซื้อมาใส่นะครับผมทำการขัดสีสปาให้สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับผม เดิมๆนะผมไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะฮะดูหัวน็อตก็ได้ครับหลักๆคือโครงสร้างเนี่ยหัวน็อตนะครับไม่มีการถอดไม่มีขยับตะเข็บเดิมหมดเลยนะฮะนี่นะฮะตัวซิลิโคนเขายังเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คนะครับผม ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับรถปีใหม่ๆดูง่ายครับผมนะครับนี่ฝั่งด้านขวาครับผมเม็ดอาร์คนะครับดูกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ น็อตไม่มีถอดนะครับผมตะเข็บเดิมหมดเลยนะฮะเดิมทุกจุดนะฮะคือ warranty โครงสร้างคันนี้เลยว่าเดิมทุกจุดนะครับผม แล้วก็มีแผ่นกันเปื้อนมาให้นะครับของซิตี้ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีล้อไหลนะครับผมมีประแจนะครับมีแม่แรงนะครับผมมีให้ครบเลยนะครับกาวเดิมนะครับผมพื้นเดิมทุกอย่างไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยไม่มีการติดตั้งแก๊สนะครับผม แล้วก็ให้ดูข้างล่างครับผม นี่ครับผมแห้งๆนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีผุกาวเดิมหมดเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มเลยคันนี้นะฮะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะรถแค่หกปีราคาไม่ถึงสามแสนนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับ นะฮะชุดแต่งรอบคันนะดูดีมีเสน่ห์มากเลยนะครับ น้ำมันก็รองรับ อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมถัดมาเรามาดูประตูหน้าซ้ายบ้างครับผม แผงประตูก็สวยๆครับผมนี่แผงประตูสวยเลยนะฮะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นะสวยๆเลยนะครับเบาะผู้โดยสารครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับผม สวยๆนะฮะหุ้มด้วยดำหนังดำด้ายแดงนะครับสวยๆเลยนะครับ นะฮะคอนโซลนะฮะมีแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับผม อ่าเสา บี นะฮะสังเกตดีๆมันจะมีพลาสติกตรงนี้อยู่นะฮะเมื่อกี้ให้ลืมให้ดูฝั่งนู้นนะมีทุกจุดนะครับผมรถไม่เคยอ่ามีการชนนะฮะหรือทำสีพ่นด้านในนะครับผมเพจเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสตัวถังนะฮะเลขตัวถังจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับฝั่งขวานะครับอันนี้จะเป็นรหัสเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หรือ แอล สิบห้า แซด นะนี่เป็นอ่า serial number ของเครื่องยนต์นะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันอีกทีตรงห้องเครื่องนะครับเสาบีเดิมครับผมไม่มีการถอดรีเวทเดิมน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมาครับประตูหลังซ้ายครับ แผงประตูสวยๆนะครับผมนะฮะนี่ผมรีวิวในบ้านนะข้างนอกไม่ไหวแดดร้อนมากนะครับอันนี้มันก็เลยอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ พยายามรีวิวแบบช้าๆชัดๆนะครับนี่นะฮะเบาะหนังสวยๆนะครับ แคปเพจนะครับผมของ City นะครับอยู่ครบเลยนะฮะเสาซีนะฮะบางๆเดิมๆเลยนะฮะนี่นะครับไม่มีถอดนะฮะพลาสติกตัวนี้ยังอยู่นะครับผมไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับ คือเรื่องโครงสร้างผม warranty ว่าไม่มีชนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางก็จะได้ยางเป็นของชุดโยโกฮาม่านะครับผมนะฮะโยโกฮาม่าเป็นสี่เส้นนะครับอ่าได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสี่เส้นเลยดอกยางก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆนี่ซุ้มด้านในนะใสๆเลยนะครับก็ล้างเช็ดทำความสะอาดให้คลีนๆเลยนะครับ โอเคครับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน ครับตอนนี้ก็เราอยู่กับเครื่องยนต์เจ้า Honda City นะครับผม All New Honda City โฉม Minor Change นะครับก็โครงสร้างค่อนข้างดีครับผมห้องเครื่องบอกเลยว่าสภาพใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะครับแถมราคาแบบเบาๆนะฮะนะครับเริ่มโครงสร้างกันเลยนะครับฝั่งด้านขวาตัวรถนะฮะน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ แก้มนะครับผมไม่มีถอดไม่มีขยับซุ้มเดิมนะครับ เดิมหมดซิลิโคนเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะฮะ เอ บี เอส ยางแท่นเครื่องสวยๆนะฮะภายในเครื่องยนต์แห้งๆครับผมไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ i VTEC หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับคานเดิมครับผมหม้อน้ำก็เดิมหมดเลยของ Honda นะครับ ไม่มีชนแน่นอนคันนี้ warranty นะฮะซุ้มฝั่งด้านซ้ายครับเดิมหมดเลยนะฮะน็อตครับไม่มีถอดครับ นี่ครับตัวเลขตัวถังนะฮะอันนี้ของโรงงานแต่ยังอยู่นะฮะสี่เจ็ดเจ็ดนะฮะครับผม แล้วก็นี่ครับตัวกันความร้อนนะตัวโลจะไม่ได้ให้มานะอันนี้ผมใส่ซื้อเพิ่มเบิกหน้าเบิกหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกครับเม็ดอาร์ครับผมอยู่ครบพลาสติกตรงนี้นะครับยังอยู่นะครับผม อยู่ครบหมดเลย นะครับตัวเม็ดอาร์ต่างๆคือยังเด่นสง่าให้เราเห็นอยู่นะครับแผ่นพวกผ้ายางต่างๆแผ่นยางนะครับลดเสียงนะครับผมยังอยู่ครบเลยนะครับ นะฮะตัวอุปกรณ์ปิดคานนะครับผมอยู่ครบหมดนะฮะ เครื่องยนต์สวยมากครับ ใสๆนะครับแล้วก็เลขเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ครับผม นะครับเวลาไปดู รถนะครับผมแล้วก็เช็คเลขตัวถังกับเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับผมดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ผนังห้องเครื่องครับนะฮะสวยๆสะอาดอย่างนี้เลยใสๆนะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับผมแหลกไฟฟ้าครับผมไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ช่วงล่างแห้งๆไม่เยิ้มนะครับโอเคครับถัดมาเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อาจจะให้ดูเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าหรือพี่ๆเพื่อนไปดูนะฮะเลขตัวเลขดูเครื่องยนต์ดูรถมือสองนะครับผมเราก็มาดูเช็คตรงนี้นะครับผมอันนี้เลขเนี่ยสี่เจ็ดนะครับผม สี่เจ็ดเจ็ดนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมถัดไปฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทครั้งเดียวติดเลย เดินนิ่งเดินเรียบเดินเพาะนะครับผม นะฮะ น้ำมันเครื่องยังไม่ถึงรอบครับผมจะเพิ่งถ่ายนะครับน่าจะอีกห้าหกพันโลนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเข้าศูนย์มานะครับผมไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ยังไม่ถึงกำหนดนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับนะฮะให้ดูกันเลย นะฮะโอเคครับทีนี้เราไปฟัง เสียงปลายท่อบ้างนะครับเสียงปลายท่อบ่งบอกถึงการทำงานของเครื่องยนต์ที่เดินครบสี่สูบเต็มกำลังนะครับ นิ่งๆเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับ โอเค ถัดไปครับผมเรามาดูภายในครับ ไม่มี เอ บี เอส Airbag หรือ รูปเครื่องยนต์โชว์นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะครับแอร์เป็นแบบธรรมดาอนาล็อกสี่ speed นะครับใช้งานได้ทุก speed นะครับ เปิดเบอร์สามก็พอนะครับอ่ะ นะฮะ แล้วก็จบขึ้นนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะฮะทุกบานนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูอัตราเร่งนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ก็นะฮะฝั่งด้านซ้ายไปขวาอันนี้เป็นวัดรอบความเร็วรถนะครับผมตำแหน่งเกียร์นะครับกิโลนะครับนาฬิกาแล้วก็ น้ำมันนะครับผมเชื้อเพลิงนะครับอัตราเร่งนะครับดูครับนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แอล สิบห้า แซด ไอ วี Tech อ่าเดี๋ยวกระจกลงให้ฟังเสียงชัดๆนี่ครับผมเครื่องยนต์ก็นิ่งๆเรียบๆนะฮะเนี่ยเบิ้ลๆคือมาเลยนะฮะรอบมาเลยนะครับ เครื่องเล่นครับผมเป็นจอ Android นะฮะมีแอปทุกอย่างครบเลยฮะอันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะเรามีกันทุกคนอยู่แล้วเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยแหละครับผมสิบสองนิ้วนะครับ มีครบเลยนะครับประมาณนี้แต่ดัง แต่ดังปกติ อ่าเดี๋ยวเราไป test ไฟพาหมากกันนะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผมทำสวิตช์แยกไว้นะครับไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับ อันนี้เปิดแอร์แล้วนะครับไฟเลี้ยวแก้มฝั่งด้านขวาติดครับผมนี่ พัดลมทำงานปกตินะฮะเครื่องยนต์ก็นิ่งครับผมนะฮะนิ่งๆนะฮะไม่มีสวิง ไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะฮะเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับเสียงไม่มีอะไรแปลกปลอมนะครับ นี่ครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าไฟต่ำไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากติดหมดเลยนะครับนะฮะ อ่ะให้ดูฝั่งนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่ามันกลางวันอยู่นะครับแสงค่อนข้างน้อยนะครับนี่ แสงค่อนข้างเยอะครับนี่นะฮะแก้มฝั่งด้านซ้ายครับติดอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ไฟเบรก ไฟหรี่พวกนี้นะครับ นี่ไฟหรี่เป็นแบบนี่แล้วนะฮะนี่สวยๆเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไฟนี่ครับไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งไซส์เล็กซีดานสี่ประตูนะครับขนาดเล็กนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับผมกับเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สองพันสิบแปด ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมสามารถขับขี่นะครับในเมืองก็ประหยัด เคลมไว้น่าจะสิบสี่ ก็สิบสี่กว่าโลลิตรนะสบายๆเลยในเมืองแต่ออกต่างจังหวัดยิ่งประหยัดนะตัวนี้นะครับ อัตราเร่งดีขับขี่ตอบสนองนุ่มนวลประหยัดนะครับผมนะฮะก็คันนี้ผมเปิดค่าตัวก็แจ้งไว้แล้วเบื้องต้นก็อยู่ที่ สองแสน แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นราคาที่เร้าใจจัดไฮไลท์เลยใครใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะฮะถูกสุดในตลาดแน่นอนนะครับสภาพใหม่วันนี้ก็ป้ายแดงนะครับก็ยังไงวันนี้ผมขอฝากรถดีๆสวยๆคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมนำรถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนออีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย